ถ้าก่อนจะเข้าทล1148เนี่ยนะครับเติมซะตรงนี้ซะที่ท่าวังผานะครับแล้วก็อันนี้คือต้นสายนะกม0นะครับทล1148อันนี้เริ่มจากกม0แล้วก็จะกม0เนี่ยจะไปจรดที่ เชียงคำนะครับจากตรงนี้เป็นสองแคว30กว่ากิโลเมตรนะครับ สองแควเนี่ยก็สามารถมีทางตัดออกเชียงกลางได้เนาะเดี๋ยวจะมีรีวิวให้ดู นะครับนี่อันนี้ข้ามแม่น้ำน่านนะ ขออภัย คนภาค แซงมอไซค์กลางสะพาน นะครับก็ตรงนี้ก็จะผ่านพะเยาแล้วก็เชียงรายนะครับโซนนี้จะผ่านอะไรมั่งก็ผ่านสองแควปงไม่เข้าปงเลยทีเดียวหรอกนะครับแล้วค่อยไป
อืม
จรดเทิงเนาะเดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันเดี๋ยวจะให้ดูเป็นระยะเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับอันนี้คือกม0แล้วจะไปกมสุดท้ายที่เชียงคำแล้วก็จะไปตัด ที่211นะครับ เส้นระหว่างเชียงคำไปเทิงพอถึงเทิงก็จะเป็นทล1120นะครับจากเทิงไปเชียงรายเนาะโอเคครับไปชมกัน
แล้วสบายตา สบายใจ
เชียงราย200โลครับ แต่ก็จะเป็น200โลที่โหดที่สุดในเส้น มาน่านนะเส้นนี้คือเส้นที่โหดที่สุด โอ้เวิ้งว้างดีจังเลย
อืม
นี่แหละเป็นเสน่ห์ของเส้น1148หฤหรรษ์ที่สุดของน่าน
อืม สุด ใครที่ชอบดอยดอยถนนคดเคี้ยวบนดอยก็จะมีความสุขกับการเดินทางเนาะ
ใช่ อย่าพลาดเส้นนี้เชียวเร็ว ทีเดียวเชียว
แต่ถ้าใครไม่ชอบดอยดอยโค้งๆก็
อย่าหลีกเลี่ยงเส้นนี้ <laughs> อย่ามา
เออหรือถ้ามาก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะ
มา1148นี่ต้องมีความชำนาญทางภูเขาพอสมควรนะครับไม่งั้นเบรกเฟดได้แล้วก็เคยมีข่าวอุบัติเหตุใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวของแขวเชียงม่วนนี่แหละ
อืมก่อนจะเข้าสองแคว้นนิดนึงอะ
เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน ครับทางแยกเข้าเชียงกลางจะถึงทล1097ครับที่เราเลี้ยวเข้าไป นะ
อืมแต่ตอนเราเลี้ยวเข้าไปเราเลี้ยวตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเข้าตรงนี้ถ้าใครจะออกเชียงกลางทางตัดไปเชียงรายเชียงรายหรือเชื่อมต่อทุ่งช้างนะครับ เชียงกลางทุ่งช้าง เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ออกไอ้ด่าน ห้วยโกนนะครับง่ายสุดเลยตัดตรงนี้ถนนดีแล้วก็ เวิ้งว้างอันไกลโพ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัดขึ้นเขาแบบโอ้
<laughs> นุกนาน
ยอด นะครับดูแลระบบความร้อน ดูแลคลัตช์เกียร์ ระบบขับเคลื่อนให้ดีแล้วกันเนาะนี่ นะครับนี่วัดสองแควบ้านสองแคว นะครับ จังหวัดน่านเป็น ไอ้นี่ละ อยู่ด้านนอกเป็นอำเภอที่อยู่บนไม่ได้อยู่ตามที่ผมบอกนะอำเภอเนี้ยไม่ได้อยู่ในหุบเหมือนชาวบ้านเขานะแต่อยู่บนดอยเลย นะครับอยู่บนภูเขาน่ะ นะครับที่นี่เขามีโชว์โฉนดมีอะไรกันเขาก็จะโชว์โฉนดสมัยได้สมัยรัชกาลที่5เลยนะ ครับสมัยก่อนๆแวะร้านกาแฟ อย่างเช่นภูลังกาอะไรต่างๆที่เป็นหุบใหญ่ๆตรงนั้นมีโฉนดนะครับได้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยเขาเอามาโชว์กันเมื่อก่อน นะไม่ได้เพิ่งได้เมื่อหลังๆนี้นะได้มาแต่เก่าก่อน นะครับจุดนี้ไปเชียงคำก็80กว่ากิโล ครับ โอเค อะไรนะลงแขก
จุดผ่อนปลน เชียงคำไปทางซ้ายนะจุด
ชนแดนละ
ข้ามสงพาง
เรียนขยายโอกาสนะก็น่าจะถึงม.6 อยู่นะ หมู่3ตำบลชนแดนสองแควน่าน เป็นชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ไทยลื้อครับ ทางโสเขตทางพะเยา น่านแพร่ โซนนี้จะเป็นไทยลื้อ
สาวไทยลื้อสวยนะผิวดี
บรรยากาศเหมือนทางออก มันคล้ายๆกันเนาะบรรยากาศที่เป็นแบบชายแดนน่ะ
ชายแดนจะประมาณเนี้ย
จะประมาณเนี้ยเหมือนทุกที่จากที่เราแบบ ได้ไปสัมผัสกันเป็นอย่างนี้จริงๆ
นี่ไปไหนอันนี้อบตชนแดนอยู่นี่
อบตอยู่นี่ ป้ายใหญ่ ว่า ต้องตั้งใจมาจริงๆก็วิ่งบนสันเขาแหละแต่ว่าสันเขามันไม่สูง เนี่ยบนสันเขาเหมือนกันนะเนี่ย
อืมใช่ วิวข้างล่างนี่เวิ้งว้างเหลือเกิน
เวิ้งว้าง โซนนี้เป็นบนสันเขาก็มีแค่หน่อย ไปสุดอีกทีเป็นอยู่ไซยบุรีแล้ว
อืม
ข้างบนนี้ถ้าฝนตกอะไรก็ระมัดระวังหน่อยนะครับปลูกยางพาราแต่ช่วงนี้น่าจะไม่กรีดกัน ไม่คุ้ม ไม่กรีดจริงด้วยรอยมันเห็นหมดละ แผลยางพารา เวิ้งว้างดีจังเลย
อืม
สปป.ลาวอีก10 กิโล มา
นี่เพิ่งมาได้ครึ่งทางเหรอ
ใช่ งงมาก
หุ่นยนต์พี่นก
วิ่งอยู่บนหุ่นยนต์นี่แหละ
<laughs> มันดูมันเวิ้งว้างอยู่เนี่ยเวิ้งว้างเวิ้งว้าง
ก็เสาไฟเนี่ยไปหงสานั่นแหละ ไฟมาจากอะไรนะไอ โรงไฟฟ้าหงสาน่ะ ดูลักษณะ ที่มีตลาดชายแดนทุกวันอาทิตย์มาแอวกันได้แต่ช่วงนี้ตลาดปิดนะครับเงียบเลยตั้งแต่โควิด หลายเดือนเลยผู้หมวดบอกนะครับ
อืม
ที่นี่ตชดน่ารักครับมาก็จะมีเอาบัตรมาจดรายละเอียดแล้วก็ต้องขอเป็นบัตรผ่านแดนแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูได้
ปื๊ด
ไม่มีปัญหานะ
อืม
ครับแล้วก็มาแจ้งก่อนเพราะว่าแจ้งรถเข้าออกประมาณนี้นะครับวันนี้ประมาณคือเราไม่ได้ผ่านแดนไม่ได้ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะเราก็ยังวิ่งแค่ในฝั่งไทยอยู่เพราะว่าด่าน จุดผ่อนปลนเนี่ยก็ยังปิดอยู่นะครับแล้วก็ตลาด ยังไม่มีแล้วก็จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน ทุกวันอาทิตย์
อืม
นะครับคล้ายๆตลาดบ้านฮวกนั่นแหละ เป็นจุดผ่อนปลนก่อน แล้วก็ ที่นี่ก็แจ้งแล้วว่ามันเงียบเหงาเลยตั้งแต่มีโควิดปิดเลยเศรษฐกิจธุรกิจอะไรก็ หงอย
จบหมด
<laughs> ทุกอย่างจบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าอยากดูเข้ามาดูได้ก็เลยขออนุญาตแลกบัตรเข้ามาดู นะครับ
มีอะไรนะ ต้นไม้ใบหญ้าลุกล้ำเข้ามาในถนน
มองแทบไม่เห็น รถผ่าน มันตกใจแต่มันก็เห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละมันก็เลยวกกลับ ยางพาราทั้งนั้น ก็ขากลับออกมาเนี่ยเอาบัตรมาคืนด้วยนะครับคืนที่กองร้อยด่านตรวจตชด กองร้อยที่3202มั้งถ้าจำไม่ผิดขออภัยนะ จำไม่ได้ว่ากองร้อยไหน3202นะครับแล้วก็3303มั้งเนี่ย เป็นหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่32ฝากของคืนด้วย มาดูชายแดนชาวบ้าน
ข้าวดอยก็มี แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังเนาะ
ใช่มันสำปะหลังแล้วก็ ยางพารา
ยางพารา
เข้ามาตรงโซนนี้ก็ต้องแลกบัตรเข้ามานะครับ ต้นไม้ลุกล้ำแล้วเด้อ
ต้น
<laughs> เริ่มวิ่งแบบชิดขอบทางไม่ได้นะ
เออ
ต้องวิ่งกลางถนนแล้ว
ต้องคล่อมแล้ว คล่อม ตรงกลาง
แล้วดูสังเกตกิ่งไม้สิรถแทบไม่วิ่งแล้ว
อืมใบไม้ใบหญ้าก็จะเต็ม
เนี่ยชันนะ มาให้รู้ดูให้เห็น
อืม ว้า
นี่สุดแล
วนี่ไง
้ ว
ที่จอดรถ
สุดแล้วนะครับเรามาได้แค่นี้แล้วก็มีกั้นเขตแดนแล้วโอ้ดูตลาดสิ
โอ้แต่ก่อนนี่คนน่าจะคึกคักน่าดูเลยแหละเนาะเพราะว่ามีร้านตลาดอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
น่าจะคึกคักน่าดูเลย ใช่ ใช่ใช่
น่าจะหลายร้านเพราะว่าตอนนี้พอด่านปิดปุ๊บมันก็
โอ้ ใช่ความเจริญก็มาถึงแค่ตรงนี้เนาะ
ทำอะไรไม่ได้ เออใช่
<laughs> ไอ้ลาดยางก็มาถึงแค่โซนนี้ตรงนั้นก็จะเป็นออฟโรดละอ่ะเดี๋ยวลงมา
แค่โซนนี้
ผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ จุดผ่อนปรนนะครับอำเภอสองแคว จังหวัดน่านนะครับเป็นจุด ผ่อนปรนชั่วคราวที่สำหรับ เป็นตลาดซื้อขายนะครับ เป็นตลาดช้อปปิ้งซื้อของกันปกติเนี่ยจะมีตลาดในทุกวันอาทิตย์นะครับ หรือเป็นการซื้อขายกันทั่วไปในทุกวัน ซึ่งประชาชนชาวบ้านจะเดินเข้าออก ตรงนี้จะเป็นที่กั้นของฝั่งเรานะครับ ฝั่งไทยฝั่งนู้นจะเป็นที่กั้นของฝั่งสปป.ลาวนะครับ ถนนก็จะเละๆหน่อยตอนนี้คือด่านปิดถาวรไปเลยนะครับ อันนี้จะเข้ามาตรงนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องแลกบัตรจากหน่วยทหารพรานที่ 4202 เข้ามานะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ปิดอย่างห้องน้ำมีน้ำมีอะไรให้บริการนะ แต่ตอนนี้ปิดแบบ จะบอกว่าถาวรได้ไหมอ่ะก็น่าจะได้นะครับ
ช่วงนี้ถาวรช่วงนี้
ใช่ จนกว่าโควิดจะหมดนะครับ อันนี้ก็เลยขออนุญาตเจ้าที่เข้ามานี่คือบริเวณตลาดก็จะมีชื่อเจ้าของร้านเป็นจุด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 ไป ตอนนี้หายเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ด้านหน้าถ้าท่านสังเกตก็จะมีเกี่ยวกับกรมสรรพสามิตนะครับ แจ้งว่า นำเข้านะครับบุหรี่ได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรต่างๆ แล้วก็ตรงนี้นะสังเกตจะมีป้ายนะครับ แจ้งว่า เป็นสัตว์ป่าสงวนของไซเปสนะครับ ที่ ห้ามซื้อขายห้ามนำเข้าห้ามอะไรต่างๆ แจ้งชาวบ้านแบบชัดเจนเลยนะครับ ไม่งั้นก็จะถูกเจ้าหน้าที่ ทำการจับกุมเนาะเพราะมันผิดกฎหมายนะครับ เนี่ยจะมีแจ้งว่ามีกระสู้ มีกวางผา มีควายป่า มีอะไรต่างๆ แจ้งชาวบ้าน คือบ่งบอกถึงความคึกคักในอดีตที่ผ่านมาก่อนที่จะเป็นโควิดนะ แต่โดยปกติเนี่ยถ้ามาเที่ยวเนี่ยถ้าไม่ใช่แบบ ช่วงโควิด หรือช่วงที่มันมีการซื้อขายอยู่เขาก็จะเดินเข้าเดินออกกันโดยปกติ ก็มีการซื้อขายกันอยู่แต่ตลาดที่เป็นตลาดนัดเลยที่มีคนเยอะๆเลย ก็จะมีช่วงวันอาทิตย์นะครับ น่าจะได้ไอเดียนะขึ้นมาเนี่ย รถมาได้ทุกคันมาได้ทุกประเภทนะครับ แล้วก็ เขานี่ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ใส่เกียร์3เนี่ยโอ้โหขึ้นไม่ไหวนะ ต้องตบเกียร์2เป็นระยะเหมือนกันชันตลอดนะครับ ขามานี่คือขาขึ้นขากลับลงไปก็คือจะลงไประยะทางเข้ามาจากตัวอำเภอสองแควเลยนะ วิ่งมาจนถึงตำบลชนแดนอำเภอสองแควจังหวัดน่านเนี่ย20 กิโลเมตรนะครับนะน่าจะได้ไอเดียเผื่อทุกท่านอยากจะเห็นว่าวิ่งผ่านทล1148ไอด่านจุดผ่อนปลนเมืองสองแคว จังหวัดน่านเนี่ยเป็นยังไงเป็นอย่างนี้แหละนะปัจจุบันเงียบสงบ แล้วก็ต้นไม้ลุกล้ำเข้ามาเยอะมากมายเลย โอเคครับ น่าจะได้ไอเดียรอยรถผ่านเข้ามาดูเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีใครได้เข้าไปหรอก นะครับ โอเค
นี่ขากลับมันก็จะเห็นวิวเวิ้งว้างนะ
พอขาลงเป็นหลัก
เออเพราะว่ามันเป็นขาลง
ขากลับจะเร็วมาก วึงวึงจะเข้ามาด่านตรวจแล้วเนี่ยขาขึ้นโอ้เมื่อไหร่จะถึง <laughs>
ขากลับจะเร็วเสมอ
จากด่านตรวจขึ้นมา จุด ซื้อขายจุดผ่อนปลนเนี่ยประมาณ2 กิโลนะครับ แต่ว่าจะขึ้นเขาอย่างเดียวจะดูช้าหน่อยแต่ขาลงแบบปุ๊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 บ ถึงละ นี่แหละเราจะขึ้นเขากับลูกเนี่ยแหละไม่รู้ผ่านมาได้ยังไง ไกลพอควรล่ะ คือต้องตั้งใจมาเนี่ยถ้ามาช่วงนี้มาดูนี่ก็ต้องแบบ ซุ่มอึดเวียก
เออ
<laughs> ช่วงว่างจริงๆเข้ามาดู
ว่างจริงๆนะไม่มีอะไร
ใช่
<laughs> แล้ว
แต่เหมือนมีนักท่องเที่ยวมีอะไรเข้ามาดูเป็นระยะอยู่เจ้าหน้าที่ก็อยากเข้าไปดูเข้าไปดูได้ครับประมาณนี้แหละมันแต่มันไม่มีอะไรนะ
ก็จะบอกไว้ก่อนเพราะว่า
อ่า
ก็ต้องรอประกาศเปิดด่านอีกทีอะเนาะเออก็คงอีกหลายเดือนอะเผื่อๆก็ปีหน้าถูกมั้ง
ใช่รอเปิด ปีไหนเนี่ย หลายเดือนแล้วเนี่ย4-5 เดือนแล้วจน ปวกกินแล้วอะผุพังแล้วอะ
ก็ถ้าเกิดเปิดอีกทีก็คงต้องบูรณะกันใหม่แล้วเนาะ
ทีนี้อีกยาวไกล
ใช่บอกแล้วไป แวะไปได้เรื่อยๆนะ
ขามาเร็วนะนี่จะเข้าด่านแล้วนะนี่
ใช่ ไอตอนขึ้นมันเหมือนขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ
<coughs> แต่ตอนลงทำไมมันดิ่งลงเนี่ย
เพราะว่ามันชันเพราะอะไรเพราะงงตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมเกียร์สามขึ้นไม่ไหวแล้วดูไม่เห็นชันเลย
เออใช่
โอ้ แสดงว่าเกียร์สามขึ้นไม่ไหวนี่ชันมาก
มันไม่ธรรมดา <laughs> มันแอบได้ไหม
ใช่ เนี่ยเราดูดิแป๊บเดียวถึงด่านแล้ว
ขาลงมาถึงละเออโอเค
อ๋ออีก2 กิโล
นี่ตรงนี้เนาะถึงแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย